ออมทรัพย์ดิจิทัล Pro-Fit จาก Land and House เปิดง่ายได้ดอกเบี้ยสูงตั้งแต่บาทแรกถึง 3 ล้านบาทนะครับ ดอกเบี้ยสูงถึง 1.5% ต่อปี เปิดบัญชีผ่าน LH Bank M Choice ได้ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เงื่อนไขน้อยไม่มีเพดานนะ เราไปดูรายละเอียดนะครับของออมทรัพย์ดิจิทัล Pro-Fit กันเลยดีกว่าครับ เงินฝากออมทรัพย์ดิจิทัล Pro-Fit นะครับ ผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์ดิจิทัล Pro-Fit เป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ประเภท Saving แบบไม่มีสมุดคู่ฝากนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยสูงตั้งแต่บาทแรกถึง 3 ล้านบาทนะครับ เงื่อนไขน้อยไม่มีเพดาน เปิดบัญชีที่ไหนก็ได้นะครับ หรือจะเปิดผ่านแอป LH Bank M Choice Mobile Banking Application นะครับ ลักษณะผลิตภัณฑ์นะครับจำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำ 2,000 บาท และต้องนำฝากเงินภายในสิ้นวันณวันที่เปิดบัญชีด้วยนะ กำหนดจำนวนเงินคงเหลือในบัญชีขั้นต่ำ 2,000 บาท ลูกค้าจะไม่สามารถทำรายการถอนโอนจนทำให้ยอดเงินคงเหลือนะครับต่ำกว่า 2,000 บาทได้ ยกเว้นกรณี ทำรายการถอนเงินเพื่อขอปิดบัญชีเท่านั้น หากยอดเงินคงเหลือในบัญชีเป็น0 บาทนับจากวันที่เปิดบัญชีเป็นระยะเวลา 30 วัน ธนาคารจะดำเนินการปิดบัญชีโดยอัตโนมัติ นะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์และอีเมล address ในการสมัครเพื่อรับแจ้งเตือนข้อมูลต่างๆ และสามารถดู statement ผ่าน LH Bank M Choice ได้นะครับ อัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับ เงินฝากไม่เกิน 3 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.5% ต่อปี ส่วนเงินฝากส่วนที่เกิน 3 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย 0.5% ต่อปี ส่วนเงินฝากที่เกินกว่า 5 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย 0.25% ต่อปี เพราะฉะนั้นเงินฝากอันเนี้ยเหมาะกับคนที่ เงินไม่เยอะนะครับ เงินน้อยๆ แต่อยากได้ดอกเบี้ยสูงนะครับ มันก็เป็นการออมเงินที่น่าสนใจนะครับ เหมือนกัน จะหาดอกเบี้ยออมทรัพย์นะครับ 1.5% เนี่ยไม่ง่ายเลยนะสมัยนี้นะครับ ลองดู กัน หมายเหตุสำหรับบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยและมีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป เปิดบัญชีในนามบุคคลธรรมดานะครับ ไม่สามารถเปิดบัญชีร่วมได้นะ อัตราดอกเบี้ยที่ปรากฏบนสื่ออ้างอิงตามประกาศอัตราดอกเบี้ยของธนาคาร สามารถตรวจสอบอัตราดอกเบี้ยณปัจจุบันได้ที่เว็บไซต์นะครับ Land and House เว็บไซต์ lhbank.co.th นะครับ เงื่อนไขและอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคาร ผลิตภัณฑ์เงินฝากนี้ได้รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากตามจำนวนที่ได้กำหนดไว้ในกฎหมายนะครับ เรามาดูวิธีการคำนวณดอกเบี้ยกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยคำนวณเป็นรายวัน วิธีการและจำนวนวันต่อปีที่ใช้ในการคำนวณอัตราดอกเบี้ยธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยในอัตราร้อยละต่อปีตามที่ประกาศกำหนดเอาไว้ตามระยะเวลาการฝากเงินโดยจำนวนวันต่อปีที่ใช้ในการคำนวณคือ365วันนะครับ วิธีการคิดดังนี้นะครับดูพารากราฟนี้ดีเงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ยที่หาร100คูณจำนวนวันที่ฝากหาร365วันก็จะเท่ากับอัตราดอกเบี้ยนั่นเอง ตัวอย่าง นะครับตัวอย่าง เงินต้น นะครับ 50,000 คูณ 1.5 นะครับหาร100คูณ42วันหาร365วัน นะอย่างเงี้ย 50,000 แรก3ล้านนะครับ3ล้านก็จะ3ล้านนะครับบวก3ล้านคูณ 1.5 หาร100คูณ139วัน หาร365นะครับ ส่วนเกินนะครับส่วนเกินจาก 50,000 ก็จะเป็น อัตราดอกเบี้ย 0.5% นะครับวิธีการคิดมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยปีละ2ครั้งมิถุนาและธันวาคมดอกเบี้ยเงินฝากที่ได้รับจะถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายตามอัตราที่กรมสรรพากรกำหนดไว้ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่รองรับการเปิดบัญชีนะครับจะเป็นมือถือสมาร์ทโฟนทั้งระบบ iOS เวอร์ชัน9 ขึ้นไปหรือ Android เวอร์ชัน5.3 ขึ้นไปนะครับเราไปดูวิธีการเปิดบัญชีสำหรับลูกค้าใหม่กันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับดาวน์โหลดนะครับ LH Bank M Choice นะครับ มานะแอปพลิเคชันนี้ ดาวน์โหลดผ่าน App Store หรือ Google หรือ Play หรือ Google Play ได้หมดนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดปุ่มเปิดบัญชี Pro-Fit Digital Saving เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการสมัครเปิดบัญชีนะครับ ต่อมากดปุ่มทำรายการต่อเพื่อดูข้อมูลรายละเอียดผลิตภัณฑ์ กดข้อมูลทำรายการต่อนะครับเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการสมัครใช้บริการ กรอกหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ13หลักเข้าไปนะและกดปุ่มยืนยัน กรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่เราโหลดแอปอะเบอร์ไหนนะ ก็กรอกไปนะครับมันจะส่ง OTP ให้เรากดเพื่อยืนยันนะครับว่าเป็นเบอร์ที่ถูกต้อง ก็ใส่รหัส OTP ยืนยันหมายเลขนะครับ ให้ความยินยอมข้อกำหนดต่างๆสามารถอ่านข้อมูลก่อนติ๊กได้นะครับรายละเอียดต่างๆเสร็จแล้วตั้งรหัสเพื่อเข้าใช้งานระบบนะครับ6ตัว ยืนยันการตั้งรหัสผ่านนะครับกดทำรายการต่อไปเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการให้ข้อมูลนะครับในข้อกำหนดและเงื่อนไขเรื่องการเป็นบุคคลอเมริกัน ให้ข้อมูลข้อกำหนดและเงื่อนไขเรื่องการเป็นบุคคลอเมริกันหลังจากนั้นก็กดปุ่มยืนยันการทำรายการ กดเลือกแถบข้อมูลบัตรประชาชนเพื่อกรอกข้อมูลบัตรประชาชนนะครับ กรอกข้อมูลบัตรประชาชนอย่างนั้นกดบันทึกนะครับกดบันทึกข้อมูล เสร็จแล้วเลือกแถบข้อมูลส่วนตัวเจ้าของบัญชีเพื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราไปนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวเจ้าของบัญชีกดปุ่มบันทึก มันก็จะเข้ามาสู่ที่อยู่และการจัดส่งเอกสารนะครับกรอกข้อมูลที่อยู่และการจัดส่งเอกสารไป เนี่ยกดกรอกไปปุ๊บกดบันทึก เสร็จแล้วเลือกแหล่งที่มาของรายได้นะครับเพื่อกรอกข้อมูลแหล่งที่มานะครับ กรอกเสร็จแล้วกดบันทึก กดยืนยันอีเมลเพื่อกรอกข้อมูลอีเมล เมื่อได้รับ OTP นะครับหลังจากนั้นกดปุ่มยืนยันมันจะมี OTP มา ใส่รหัส OTP เพื่อยืนยันอีเมลนะครับ กรอกอีเมลก่อนนะครับกรอกอีเมลแล้วมันจะส่ง OTP ไปนะครับ แล้วก็ใส่รหัสยืนยันอีเมลนะครับทำรายการต่อเพื่อกรอกข้อมูลบัญชี กรอกข้อมูลบัญชีหลังจากนั้นกดปุ่มยืนยันรายการเพื่อไปขั้นตอนยืนยันตัวตนที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับต่างๆนำ QR code ไปยืนยันตัวตนได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ไปแสดง QR code เพื่อยืนยันตัวตนยอมรับเงื่อนไขนะครับ เสียบบัตรประชาชนเพื่ออ่านเครื่องหมายถ่ายภาพเพื่อยืนยันตัวตนรับสลิปยืนยันตัวตนนะครับเป็นอันเสร็จสิ้น กดปุ่ม กรุณาคลิกเพื่อเมื่อยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นระบบจะแสดงหน้าเปิดบัญชีใหม่สำเร็จและระบบจะส่ง SMS และอีเมลแจ้งการเปิดบัญชีสำเร็จให้กับลูกค้านะครับ ก็เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับการเปิดบัญชีเห็นไหมง่ายไหมเดี๋ยวนี้การเปิดบัญชีผ่าน พวก mobile app มันไม่ได้เป็นเรื่องยากและไม่จำเป็นจะต้องไปสาขาเปิดได้ด้วยตัวเองแถมเดี๋ยวนี้จูงใจด้วยดอกเบี้ย สูงๆนะครับเพื่อให้คนมาใช้บริการแอปพลิเคชันได้มากขึ้นนั่นเอง นะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ LH Bank นะครับธนาคาร Land and House จำกัดมหาชน นะครับเบอร์โทรศัพท์1327โทรสาร 026777223 นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ www.lhbank.co.th ที่ ให้ข้อมูลนะครับที่เราไปทำการ ศึกษารายละเอียดข้อมูลมาแล้วก็มาจัดทำคลิปวิดีโอดีๆนะครับให้ท่านที่สนใจในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการฝากธนาคารการออมทรัพย์จะได้เป็นทางเลือกในการตัดสินใจว่าเราถูกใจนะครับกับออมทรัพย์ประเภทไหนนะครับ